อันนี้เข้ามาเก็บถุงพลาสติกออกทุกคนเนี่ย ตั้งนานแล้วไม่เก็บไปเนาะดินถม พลา
Ta ned den.
พลาสติกที่ห่อหญ้าให้งัวนะทุกคนฮะ
Begynn å legge ned i sekken.
โอเค
Å, det blir vanskelig her.
โอเค
Folk får ikke til alt sammen, så ta litt.
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงมือก่อนทุกคน ถุงมือ วันนี้อากาศก็เย็นหนาว โอ้นี่แหละจ้า งานชาวไร่ชาวนา อืม มันงานชาวไร่ชาวนาไม่มีวันหยุดหรอกเด้อจ้าทุกคน พลาสติก เอาหญ้ามาให้งัวแล้วก็ลืมเอาถุงพลาสติกไปเนาะ ปล่อยไว้นานดินมันก็ทับถม แล้วมาเอายาก วูดลอง วูดมั่งไงอ้อย
Jeg vet ikke.
<laughs> ถามลุงว่ากี่ปีแล้วเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้
Fem år sikkert. Mer.
ฮะ
Det er sikkert fem år i hvert fall.
ลุงบอกว่าไม่แน่ใจว่าใช่ห้าปีไหม อ๋อ อาจารย์ทุกคน ช่วยกันเก็บเนาะ <laughs> เอาออกยากเลยทุกคนดูจ้ะ
Ja, jeg tror jeg skal få i spettet.
ต้องหาอะไรมาขุด
Må få i spettet.
เดี๋ยว
Og ta bort alt det.
บอกลุงว่าต้องหาอะไรมาขุดเนาะเพราะมันฝังอยู่ในดิน
Og hele veien her.
<laughs> เยอะด้วยนะทุกคนดูจ้ะโอ้ย ตั้งหลาย โอ้ยยิงตรงนู้นเยอะเลย จ้ะทุกคน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวฉันช่วยลุงเอาออกก่อนทุกคน ไอ้ขาตั้งกล้องก็ไม่มีเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า นี่แหละงานชาวไร่ชาวนา แค่นี้ก่อนนะจ้าทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ฉันดาเด้อ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ทุกคนแค่นี้ก่อนเด้อจ้าทุกคน สวัสดีจ้า